เอาละครับ Over Top Up วันนี้มีโปรโมชั่นกับเกม Crypto Ball Z ครับผม โดยวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูราคาโปรครับที่ถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองกับเกมครับผม ซึ่งถ้าเราให้ Over Top Up เติมให้ครับ เรามาดูแพ็คครับ แพ็คอัตโนมัตินะครับ 3 วัน 64 บาทครับ ถ้าเติมเองเพื่อนๆจะเสีย 89 บาท แต่ถ้าไปเติมกับ Over Top Up ครับ 64 บาทเองเท่านั้นครับผม และเรามาดูโปรแพ็คอัตโนมัติถาวรครับ 1,099 บาทครับ ถ้าเติมกับ Over Top Up แต่ถ้าเราไปเติมเองอยู่ที่ราคา 1,600 บาทนะครับ บอกเลยว่าเพื่อนๆสนใจแพ็คไหนครับ ตามรูปที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเลยครับผม สนใจแพ็คไหน เพื่อนๆทักเข้าไปใน LINE ของ Over Top Up หรือ Facebook Over Top Up ครับ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงครับผม ดีกว่าที่เราจะไปเติมเอง โคตรถูกคุ้มสุดๆ ครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูครับ วิธีการสร้างโดรนและของคราฟโดรนครับทำอย่างไรให้ได้เยอะที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุดครับ เราจะหาของสร้างโดรนเนี่ยที่มันดีที่สุดเนี่ยมันจะทำยังไงบ้างนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะพูดในส่วนของเรื่องของโดรน300 ครับผม ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลักในการวัดนะครับว่า มันจริงหรือเปล่า ซึ่งผมจะเอาตรงบทลงโทษนะครับ ระหว่างด่านตรงนี้ครับเขาบอกว่าถ้าระยะห่างนะครับของเราเนี่ยกับอันดับหนึ่งเนี่ยยิ่งห่างรางวัลของวัตถุดิบโดรนเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับ ก็คือหมายความว่าวัตถุดิบในการคราฟโดรนของเราเนี่ยที่เราจะได้จากการปล่อยบอทให้ครบ 300 ด่านนะครับ มันครบ 300 ด่านยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้ครับ ซึ่งเราเวลาเราผ่านบอสมา 1 ตัวนะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงด่านนี่ก่อนที่จะถึงบอสนะครับ ด่านสุดท้ายตรงนี้ครับ ถ้าเรากดบอส off มันก็จะเริ่มเก็บแต้ม 300 แต้มนะครับไปเรื่อยๆ จนครบ 300 แต้ม แต้ม 300 รอบนะครับ เรานี่ครับพอถึงด่านตรงนี้นะ ถ้าเรากด on เนี่ยบอสก็จะมานะครับ เราก็จะไปผ่านไปด่านต่อไป แต่ว่าถ้าเรากด off เนี่ยมันจะหยุดอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็มันจะหยุดด่านนี้แหละ จนครบ 300 ครั้ง เห็นป่ะเขาตรงนี้ของผมนะครับ มันก็จะเริ่มลด 299 ก็คือใน 299 รอบเนี่ย ในด่านนี้แหละ ที่ผมจะต้องฟาร์มยังไงก็ได้ให้หมด 300 ครั้งนะครับ การที่จะเอาของคราฟโดรนได้เนาะทีนี้เราจะไปวัดในส่วนของบทลงโทษครับว่า rank ที่มันต่างกันเนี่ยจากอันดับหนึ่งเนี่ยมันจะลดลงจริงหรือเปล่าผมได้ทำการทดสอบมาแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาตารางมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งที่ผมทดสอบมาก็คือว่า ผมเอานะครับตั้งแต่ 41% ตอนที่ผมอยู่ด่าน 2,800 นะครับด่าน 2,800 แล้วผมขึ้นมาด่าน 3,500 เนี่ยเทียบกับ 6,800 นะครับ พอเทียบกับ 6,800 อันดับ1เนี่ยก็คือ 100% 3,500 เนี่ยก็คือ 50% ของผมนะครับอยู่ประมาณ 51% นี่แหละที่ผมคิดไว้นะครับ 51% แล้วก็ 2,800 เนี่ยก็คือ 41% เราจะมาดู rank 3แล้วจะผมได้ทำการทดลองก็คือ2 rank นะครับก็คือ rank 41% และก็ 50% ว่าอัตราการ drop ของ craft โดรนนะครับจากการปล่อย bot ของเราเนี่ย300 ครั้งในด่านนี้เราได้ของ craft โดรนจริงหรือเปล่าตาม rank ของมันนะครับ เราจะไปดูครับผมผลการทดลอง โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าผลการทดลองที่ผมได้ทดลองไป จะอยู่ประมาณไหน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับก่อนที่เราจะไปดูผลการทดลองครับเดี๋ยวเรามาผสมดีกว่าโอ้โหช่างเต็มจอซะเหลือเกิน <laughs> คือปล่อยบอทไว้นะไม่ได้ผสมนะครับPR มาครับผมปั๊บ PR ไม่ได้ใช้ว่ะเสียใจโอ้โหลิกะก็ดีนะ ขอให้เป็นตัวที่ใช้ด้วยเถอะโอ้โหยูระมาอีกแล้วจะ10 ดาวแล้วเนี่ย มาแต่ตัวเดียวนะครับโอเคเราไปดูกันครับ ผลการทดลองของผมนะครับจาก 100% ของอันดับหนึ่งก็คือด่าน 6,800 พอทีนี้ตอนที่ผมไปทดสอบนะครับตอนที่ผมอยู่ด่าน 2,879 ก็คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 42% นะครับอัตราการ drop ก็คือมันจะมีเกลียวน็อตนะครับเกลียวน็อตที่ผม drop ลงใน300 ครั้งตอนที่อยู่ 42% นะครับใช้เวลาอยู่ประมาณ 20 นาทีนะครับที่ผมได้วัดดูว่า มันขึ้นอยู่กับ damage เรานะว่าจะจบมอนเร็วขนาดไหนนะครับแต่ของผมมันอยู่ 20 นาทีนะครับ 20 นาทีเนี่ย ใน 300 ครั้งนะครับผม drop เกลียวน็อตเนี่ยอยู่ที่ 310 ในส่วนของถ่านนะครับเพื่อนๆจะเห็นถ่านแดงๆเนาะถ่านแดงๆที่มัน drop ครับ187นะครับแล้วก็ในส่วนของโดรนนะครับชิ้นส่วนโดรนตรงไหนเนี่ยเพื่อนๆเข้ามาตรงนี้ก็ได้ครับผมแล้วเพื่อนๆจะเห็นนะผมเทียบนะครับเฉพาะของที่ drop เฉพาะโดรนทั่วไปเลเวล3ทำไมผมไม่เอามหากาพย์เพราะผมไม่มีมหากาพย์ <laughs> ซึ่งของพวกนี้ของโดรนสุดเจ๋งโดรนมหากาพย์เนี่ยคือมันก็ drop นะ มันก็ drop มันจะสลับกัน drop ครับผมเนี่ยมันก็จะเป็นโดรนแบบขั้น3โดรนคอขั้น3มหากาพย์นะครับก็จะเป็นโดรนคอขั้น2แต่ถ้าเป็นโดรนเลเวล3นะครับมันก็จะเป็นคอโดรนคอ ขั้น1นั่นเองครับมันจะสลับกันนะใน300ครั้งในการผ่านด่านนะครับ300 ครั้งเนี่ยมันก็จะสุ่มกันเองนะครับแต่ว่าผมวัดเฉพาะโดรนเลเวล3เพราะผมคิดว่าเอาเฉพาะสายงบน้อยและก็สายฟรีนะครับคนที่ไม่มีสำหรับผู้บัญชาการแบบมหากาพย์ขั้น1ครับโดรนคอเลเวล1ก็ได้นะครับโดรนคอเลเวล1เนี่ยผมได้อยู่ที่56ครับ แล้วทีนี้ผมลอง ดันตัวเองนะครับไปที่ด่าน 3,500 พอผมตกอยู่ที่ด่าน 3,500 นะครับผมเกียวน็อตที่ผมตกหรือ drop นะครับ340ครับผม ทานที่ผม drop ก็คือ 238 โดรน core ขั้นหนึ่งที่ผม drop ก็คือ 105 อัน เพื่อนๆจะเห็นผลต่างตรงนี้นะครับว่าผมทดลองได้แค่อยู่2 rank นะครับ ก็คือ rank อยู่ที่ 42% แล้วก็ 51% นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า 51% เนี่ยคือของที่มัน drop จากการสร้างโดรนนะครับ คือมันดีกว่านะ มันดีกว่านะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะมันดีกว่าจริง งั้นแสดงว่านะครับสรุปเลยละกันเราสามารถพิสูจน์ได้ครับว่ากฎของ โดรนนะครับที่มันเก็บของ300ด่านเนี่ย ในการปล่อยบอทของเรานะครับ300ครั้งต่อด่านบทลงโทษตรงนี้นะครับระหว่างด่านเนี่ยมันได้ผลนะอันดับของเราเนี่ยห่างไกลนะครับห่างไกลจากอันดับ1มากเท่าไหร่เนี่ย วัตถุดิบโดรนตรงนี้ครับมันจะลดลงจริงๆครับในการ drop 300ครั้งประมาณนี้นี่คือผลการทดลองครับฉะนั้นสรุปง่ายๆนะครับผมเราควรที่จะเร่งด่านไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปปล่อยบอทนะบางคนบอกว่าเอ้ยผมหยุดตรงประมาณ 2,500 หรือ 3,000 ดีกว่าเอ้ยผมเสียดาย300 ครั้งตรงนี้ครับซึ่งเราจะพลาดโอกาส ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับมีได้มีเสียเหมือนกันแต่ว่าผมแนะนำก็คือให้เราเนี่ยพยายามเข้าใกล้อันดับหนึ่งมากที่สุดครับอันดับหนึ่งของทัวร์นาเมนต์เนี่ยตอนนี้เขาไป 6,873 เนี่ย เราทำยังไงก็ได้ครับรีบๆทำตัวให้มันขึ้นไปใกล้เคียงที่สุดเพราะ rank เปอร์เซ็นต์ที่มันใกล้ๆกันให้อยู่ประมาณ80ก็ได้ครับผมถ้า80ของที่มันจะ drop เกี่ยวกับโดรนเนี่ยเราค่อยไปปล่อยบอทก็ได้ครับคือผมเห็นผลการทดลองแล้วผมจะเร่งนะครับเร่งให้ผมไปด่านประมาณ 5,000 ก็ได้ครับให้มันอยู่ในช่วง 5,000 ถึงอันดับ1เนี่ยครับถ้าอันดับ1ไป 7,000 เนี้ยผมก็ต้องเร่งตัวเองให้เป็นไปถึง 6,000 ให้ได้ครับผมคลิปนี้ใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ